โบราณสถานสำหรับชาติเมื่อปีพุทธศักราช
กระจกมา โอ้โหแล้วมันเป็น
สองพันสี่
ไหน
แตก
ร้อยเจ็ดสิบแปด
โทรศัพท์
ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ
ของข่อยอ่ะแล้วโทรศัพท์ข่อยสั้นมันเห็น
และเป็นวัดประจำปีคนเกิดปีมะเสง
เป็นกระจกตัว กระจกแตก
เป็นกระจกแล้วมันเสียบ่
บ่
ในการนี้ทอดพระเนตรผลงานภาพวาดทาง
เปลี่ยนกระจกใหม่อีกเหรอ
ฮะ
ดาราศาสตร์ของ
เปลี่ยนกระจก
บอกกู
สามเณร
ใหม่
ไปเปลี่ยนกระจกใหม่นะเขาก็ตั้งของว่าได้เปลี่ยนไอ้ยว่ามันเปลี่ยนกระจกเจ้า
วัดเจ็ดยอด ซึ่งศูนย์วิจัยการศึกษาประวัติศาสตร์และมรดกทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
แต่ย้ายเขาไม่
จัดโครงการอบรมด้านโบราณดาราศาสตร์
กระจกมา
โบราณสถานสำหรับชาติเมื่อปีพุทธศักราช
โอ้โหแล้วมันเป็น
สองพันสี่
ไหน
แตก
ร้อยเจ็ดสิบแปด
โทรศัพท์
ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ
ของข่อยอ่ะแล้วโทรศัพท์ข่อยสั้นมันเห็น
และเป็นวัดประจำปีคนเกิดปีมะเสง
เป็นกระจกตัว กระจกแตก
เป็นกระจกแล้วมันเสียบ่
บ่
ในการนี้ทอดพระเนตรผลงานภาพวาดทาง
เปลี่ยนกระจกใหม่อีกเหรอ
ฮะ
ดาราศาสตร์ของ
เปลี่ยนกระจก
บอกกู
สามเณร
ใหม่
ไปเปลี่ยนกระจกใหม่นะเขาก็ตั้งของว่าได้เปลี่ยนไอ้ยว่ามันเปลี่ยนกระจกเจ้า
วัดเจ็ดยอด ซึ่งศูนย์วิจัยการศึกษาประวัติศาสตร์และมรดกทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
แต่ย้ายเขาไม่
จัดโครงการอบรมด้านโบราณดาราศาสตร์ให้กับพระสงฆ์สามเณรหลักสูตรคฤศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพุทธศิลปกรรม
มาเลยนะ ไปกันหนาอยู่ตั้งใหญ่เขาเดียว
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
มัน
วิทยาเขตเชียงใหม่
ดูยิ้มยัง
เรื่องฤกษ์ราศีและดวงดาวกับการวางผังเมืองล้านนา
ไปลืมถ่ายวิดีโอไว้เว้ย แม่ ชัดเลยสิ
ทรงรับฟังการบรรยายถึงการวางผังเมืองด้วยวิธีทางดาราศาสตร์จัดแสดงเกี่ยวกับจักรราศีปฏิทินล้านนาโดยใช้คัมภีร์สุริยจักรพานหรือคัมภีร์สุริยญาติปัจจุบันแบ่งเป็นสิบสองราศีและยี่สิบเจ็ดฤกษ์บางฤกษ์มีดาวอ้างอิงที่แตกต่างจากภาคกลางเช่น
ว่ามันยังอย่างเย็นแท้โอ้ ยชาอยู่เว้ย แม่ ยายหัวหัวเก็บหัวเลยเว้ย สาผมมือนี่แหละนะนี่นะ เอาบอกกูสายางดี โอ้ ย เขาออกให้ยายพวกให้ยายยายก่อนเลยโอ้ยหมอจงผมเหมือนกับยายทวดเลย
ดาววิสาขะ จากการศึกษากลุ่มดาวที่เป็นดาวอ้างอิงฤกษ์ทั้งจากหลักฐานใบลานและคัมภีร์ต่างๆในล้านนาพบว่าดาวอ้างอิงฤกษ์วิสาขะมีความเกี่ยวข้องกับดาวมงกุฎเหนือกลุ่มดาวฉัตรขันทศในราศีพิจิกและดาวคันช่างโดยการวางผังเมืองของเชียงใหม่จะใช้เล็งกับดาวไถหรือดาวเข็มขัดในการ
ตัวใจจะขาด
จากนั้นทอดพระเนตรวัตถุบนท้องฟ้าและทรงบันทึกภาพดวงดาวความละเอียดสูง
ตาบอดเลยมองไม่เห็นเลยแสงหลัง
ซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
พอแล้ว เฮ้ย
ตั้งกล้องโทรทัศน์ถวายจำนวนสี่ตัวได้แก่ กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงสองตัว และกล้องโทรทัศน์ชนิดผสมสองตัว
เป็นไหน